เด็กดีต้องมีหน้าที่
เอาไม่ดุ้งเอามาลูกมาเองได้
ก้าวขาลูก ก้าวขา
หนึ่งนับถือศาสนา อ่ะมา
เอยา ลูกเด็กดีที่สุด
แดนค่ะ สองรักษา
ลูกเดินได้ด้วย ลูกก้าวขาได้ด้วย เก่งมากค่ะ
เฮ้ย
เก่งมากค่ะ
ไกล ไกล
สักวันลูกจะต้องเดินได
เยี่ย้มเลยมาค่ะ
โดยไม่ต้องใช้สายเนี่ยเลย แต่ลูกต้องฝึกก้าวก่อน
ใช่ ลูกทำได้เลยโอ้ลูกเดินผ่านมาตั้งไกลแล้วเหรอเนี่ย ผ่านมาตั้งไกล ใช่ค่ะ
มันมีไม่ต้องจับเลย
ไม่ต้องจับโอเค
<laughs>
ใช่แดน
ใช่ค่ะ
แดนไม่ต้องจับแดนไม่ต้องจับ
ใช่ค่ะ
ให้ลูกเดินได้นั่นแดนรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ แดนรู้หรือเปล่า
บ้านเทวโชคค่ะ บ้านเทวโชคมีแม่อาลี มีพี่กล้วยหอม มีโชคมงคล
มาหาแดนแดนได้ มาหาแดนแดนได้